เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม นะ ตัวนี้เป็นตัว ABS แล้วนะครับลูกค้านะ คันนี้สวยๆ รถเดิมๆ จากโรงงานเลยนะฮะชุดสีเป็นสีเขียว สวยๆ แบบนี้ คอนโซลดำๆ เท่ๆ เลยนะฮะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผม รถบ้านๆ พร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี มาแบบสว่างจ้าเลยนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับลูกค้ารถทรงสวยมากๆเลยนะครับผมพร้อมขับขี่ใช้งานเลย รถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆเลย เครื่องข้างเดิมนะฮะข้างไม่ดังควันไม่ไหลร้านเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับลูกค้า อ่าเลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับอยู่เพียง หมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นครับลูกค้าเลขไมล์น้อยพอสมควรเลยนะฮะเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะครับผมสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะโหเครื่องเงียบๆเลยนะเหมาะสมที่สุดแล้วนะฮะที่จะมีลูกค้ามาขับขี่นะฮะเจ้าคันนี้คือดีมากๆเลยโอ้อัตราเร่งดีมากๆเลยนะฮะเครื่องเงียบมากอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมเจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะยอดดาวยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลยคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ